ราคาทอง 21 พฤศจิกายน 2565 เปิดตลาดคงที่รูปพรรณขาย 30,300 บาท ราคาทองคำ 21 พฤศจิกายน ทรงตัวไม่เปลี่ยนแปลง ตามข้อมูลล่าสุดของสมาคมค้าทองคำประกาศครั้งที่ 1 ณ เวลา 9:24 น.ค่ะ สำหรับราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ 29,167.84 บาท ขายออก 30,300 บาทค่ะ ราคาทองรูปพรรณ 1 บาท 29,800 บาท ราคาทองรูปพรรณ 2 สลึง 14,900 บาท ราคาทองรูปพรรณ 1 สลึง 7,450 บาท ราคาทองรูปพรรณครึ่งสลึง 3,725 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ 29,700 บาท ขายออก 29,800 บาทค่ะ ขณะที่ราคาทองคำต่างประเทศอยู่ที่ 1,746 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 36.04 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ